จีพีไอ มอเตอร์สปอร์ต ในเครือบริษัทกังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน ได้รับสิทธิ์ให้เป็นผู้จัดการแข่งขัน แบดมินตันอาวุโสชิงแชมป์โลก Amazing Thailand บี ดับเบิลยู เอฟ World Senior Championship พัทยา สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองพัทยาประเทศไทย โดยได้รับเกียรติจากคุณหญิงปัทมา ลีสวัสดิ์ตระกูล กรรมการคณะกรรมการโอลิมปิกสากล รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลก และนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมลงนามในสัญญาความร่วมมือจัดการแข่งขัน และการสนับสนุนด้านเทคนิคต่างๆ รวมถึงการให้การสนับสนุนอุปกรณ์การแข่งขันแบดมินตัน และสนามแข่งขัน จากบริษัทวิกเตอร์สปอร์ตประเทศไทยจำกัด โดยมิสเตอร์หมิงจิงจาง Managing Director ให้การสนับสนุนอุปกรณ์การแข่งขัน และสนามแข่งขันแบดมินตันแบรนด์วิกเตอร์ตามมาตรฐาน บี ดับเบิลยู เอฟ ตลอดการแข่งขัน ร่วมลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับทางบริษัท นอกจากนี้ยังมีการลงนามความร่วมมือของบริษัท จีพีไอ มอเตอร์สปอร์ต จำกัด กับบริษัท Media Intelligence Group จำกัด โดยนายภวัฒน์เรืองเดชวรชัย กรรมการผู้มีอำนาจ President and ซี อี โอ Media Intelligence Group และคณะผู้จัดการแข่งขันแบดมินตัน Amazing Thailand บี ดับเบิลยู เอฟ World Senior Championship พัทยา สองพันยี่สิบห้า โดยนายบุญศักดิ์พลสนะ ในฐานะผู้แทนของคณะผู้จัดการแข่งขัน ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลง ถือเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย ได้รับการคัดเลือกจากสหพันธ์แบดมินตันโลกสำหรับการแข่งขันแบดมินตันอาวุโสชิงแชมป์โลก